คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะสุ่มไปเจอคนลาวครับ หลังจากเล่นจบเกมกัน เขาก็ชวนผมไปเล่นแรงค์เลยนะครับผมแรงค์ 4v4 นะ ไม่รู้ว่าผมจะสามารถแบกพวกเขาได้หรือเปล่า หรือจะเป็นเขาที่แบกผม อันนี้ก็ไม่รู้นะ ฝากติดตามเลยนะครับผม ไปชมกันเลยครับ
เอาเฮ้ย
ตัวเลย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ อุ้ยโอ้โห โอ้โหชนเผ่าโอ้โหชนเผ่าไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห้
โอ ย
ชนเผ่านี้โคตรดุ
ตัวอะไร
ชนเผ่าโคตรดุ
โคตรโหดนะ
โอ้โห ยังดุ ดูเดือด
อีดำโคตรโหดเลยอีดำ
จังโหดเลย
เลือพราน
อีดำโคตรโหดเลยอีดำนะ
ไอ้คนเผ่าไหนไม่รู้อะฝั่งไหนไม่รู้น่าจะฝั่งแถบๆไหนไม่รู้อะ โหยังดุเลยแบบวิ่งใส่วิ่งใส่แบบปากปากอย่างนี้เลยโหไม่ทันได้ตั้งเสาเข็มเลยอะไรเนี่ย เฮ้ยโห สุดจริงสุดจริงสุดจริง
ระวังซ้ายระวังซ้ายซ้ายมือมีสามตัวนะ
เฮ้ยอ่ะ สามตัวเลยบ่
นะครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ซ้ายมือมี
ดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้วตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งสุดยอดไล่สุดยอดไล่
โอ้พี่หัวเลย
โอ้ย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 คือเป็นแนวนี้เนาะ ดาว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  ดาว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  แล้วใครผ่อนเรือ
อ่า
ดาวแล้วใครผ่อน เฮ้ยเออสวยครับอ้าว
เออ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 
เอ้ยสวยอ้าวตกเดี๋ยวก่อน มันเจ็บมันเจ็บมันเพิ่งชุบกันขึ้นมายังไม่พันยาไอตัวผู้ชายละสวยครับตัวเดียวตัวเดียวระวังนะอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ อุ้ยระวัง มัน
อีดำอีดำ
สวยเม็ดหนึ่ง ชนเผ่า
โอ้
ชนเผ่าไหนครับ
ครับ
ถึงยังลงตัวเลยซิ่ง
เฮ้ยกระโดดเข้ามา
Hello. Hi.
โอ้โหโอ้โหอยู่ฝั่งขวาเป็นตัวตัวโอ้โหเป็นตัวตัวเลยโอ้โหโอ้โหอยู่ฝั่งขวากันเป็นตัวตัวอยู่กันเป็นห้าหกตัวอุ้ยเอาว่ะ
ดำใช่ไหม
เฮ้ยนายมันอยู่ฝั่งนี้เต็มเลยอ่ะ นายเดี๋ยวเราอ้อมนายแบบดึงความสนใจไว้ก่อนนะ
ทำไมมองเห็นแต่กันตาเขา
วันนี้เราจะทำการเข้าหลังศัตรูเฮ้ยศัตรูไปทันแล้วตั้งตัว แล้วก็ซ้ำไปซะ เก็บของดีกว่า เฮ้ยต่อเนื่อง เฮ้ยโอ้ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่กันแบบโอ้โหนี่ก็ว่าฝูง
ผมเห็นแต่ดวงตานะครับมันดำเกิน
เฮ้ยอะไรนะ
เห็นแต่ดวงตามัน
มัน งานที่
เดี๋ยวดวงตา ดวงตายังไง เฮ้ย
เพราะมันดำเลยกลัวไม่เห็น
สวยเฮ้ยโอ้โหหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าอุ้ยไกลๆเลยไกลๆเลยระวังระวังระวังมันไปแล้วมันไปแล้วมันสวยครับอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาชุบเพื่อนมันมาชุบเพื่อนตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ดำ
เฮ้ยข้างหน้าเอาก่อนเอาก่อน
เฮ้ย
เรียบร้อยฮะโดนชนเผ่าเอาปืนยิง
ไม่ทันตั้งตัวเลย
ชนเผ่าทำไมมันหรูยังวะมีปืนใช้ด้วย เอาว่าเราจะทำการดัก แล้วก็จะรอ
ตามพี่หอ
รอเธอมานานแสนนานแล้วเธอไม่มาสักที
รอเธอ
นั่งรอเธออยู่ตรงนี้ตรงที่เดิมที่เธออยู่แต่เธอก็ไม่อยู่ แล้ว
ช่วยด้วยมันลอย
เฮ้ยมันอ้อมหลังมันอ้อมหลังระวังเฮ้ยสวยเลยสวยเลยสวยครับ สวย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 
บอลเราเกิดสามตัวเลย
โอเคครับโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ข้างหลังพี่
เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยดาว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 
เจ็บแล้ว
ตาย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  เฮ้ยขอเก็บของหน่อยอยากได้ของอยากได้ปืนปืนอะไรก็ได้โอเค อ้าวอ้าว ใครอ่ะใครยิงอ่ะ เฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บเลยบอกไว้แค่นี้บอกไว้แค่นี้บอกไว้แค่นี้
ส่วนเผาส่วนเผา ส่วนเผาอยู่ตรงนี้เลยส่วนเผาส่วนเผา
เฮ้ยเจอเจอเจอเดี๋ยวไม่มีมุมยิงเดี๋ยวก่อน
ระวังส่วนเผาตัวดำมันอยู่ตรงนี้
ดำเกิน
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจอเฮ้ยดาวดาวอุ้ยโอ้โห โอ้โหยิงอย่างเจ็บเกือบตาย
เห็นไหมพี่
เฮ้ยอีกตัวนึงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะไม่เห็น
มานี่ดิพี่มานี่
ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะตรงนี้หรอ
มานี่มันตายอยู่
เฮ้ยเจอโหโหเฮ้ยชนเผ่าชนเผ่าชนเผ่าโอ้ย
มันตายอยู่เหรอ
เฮ้ยจ้า นี่เล็บขบเล็บขบ ยิงเล็บขบยิงเล็บขบ ยิงเข้าไปที่เล็บขบ
เหี้ยโคตรดำเลย
เอาให้ทรมาน เอาว่าเราต้องแบบเราต้องมีกลยุทธ์ เราต้องวางแผนยุทธศาสตร์ให้ดีเพื่อการที่เราจะชนะได้ เราต้องมีแผนถ้าเราไม่มีแผนแล้วเราเข้าไปมั่วๆเลยจะตายแผนของเราก็คือสังหารศัตรูให้หมดขอบคุณครับ เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยเจ็บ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 บอกเลยในบ้านอ่ะในบ้านเลยในบ้านตรงนั้นอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บไปเลยครับไปเลยครับดันเลยดันเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังหลังเข้าหลังเข้า เจ็บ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 สวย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 ครับสวยครับเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งสวยสวยเฮ้ยชูเพื่อนหรอชูเพื่อนเอาไม่ใช่ดีกว่า
ข้างบนตามกูมา
เฮ้ยใจเย็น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 ไหมอ่ะไม่ใจเย็นก่อน
ตามกูมา ดำ
ไม่กระท้อนไม่ไหว เหมือนจะไม่พอ
ระวังพี่ระวังพี่ตัวหนึ่ง
ส่งฮอนคูเข้าไป ฮอนคูเข้าไป เอ้ยดาวดาวดาวอุ้ยดาวเฉยดาวเสยดาวเสย ยางสุดยางสุดสุดจริงสุดจริงสุดจริง ไอ้ขโมด อุ้ยยังสุดยังสุด เจ๋งแบบคอแคกคอแคก
พี่ครับ พี่ครับพี่คนรัดชื่อพี่หรือเปล่า
ออกมาเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อกี้คนรัดชื่อพี่หรือเปล่า
ไม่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 รัดไม่รัด เพื่อชัยชนะไม่มีคำว่ารัด
ครับ
ขอแค่ศัตรูตาย ขอแค่เราชนะก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดเฮ้ย อุ้ยยังสุดยังสุดยังสุดอุ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหแม่สาวอุ้ยโอ้โหโอ้ โอ้โหโอ้โหดูยังดูยังดูโอ้โห หมอนี่ยังดูเอ้ยสวยครับสวยครับ สวยเลยสวยเลย ขอลงกินยาหน่อยนะ เออดาวดาวอุ้ยอุ้ยหลัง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 เข้าหลังเข้าหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเข้าซ้ายซ้ายหน้าบ้านหน้าบ้านใช่แล้วหน้าบ้านหน้าบ้านสวยครับสวยครับเออ เออสวยเออ
โอ้โห โคตรตึงเลย
อันนี้คืออยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะยังเอา
อยู่บ้าน
เป็นคนลาว
เฮ้ยเฮ้ยบนบ้านบนบ้าน บนบ้านเลยบนบ้านเลย บนบ้านฝั่งตรงข้าม
เป็นคนลาว สองคนเป็นคนลาวหมดทุกคนเลย
อ๋อ รอให้ฉันคนนี้ ยังมีลมหายใจ รอฉันไปก่อน รอฉันไปถึงก่อนอยากจะบอกเธอความรักนี่เฮ้ยโห
พี่ข้างล่าง
แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หุ้ยโหยังถึกหุ้ยถึกอะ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  ถึกแค่ไหนหรอ
เอ้าไม่ได้ ครับ
อะไรนะ
ทำอะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อริวครับ
ทำไมชื่อพี่เพราะจัง
อุ้ย ใช่หรอ
เอ้าแตกแล้วเหรอสองตัว
ชื่อเพราะจัดเหมือนผู้หญิงเลย Hello เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ข้างหลังเลยข้างหลังเลยเฮ้ยอย่า โดนหมอกกัดตูดเลย เฮ้ยสวย
แสงหมอก
โอ้โหโดนหมอกกัดตูด ตูดพองเลย
เบอร์สองนี่โหดเนาะ
ใช่ใช่เบอร์สองโหดจริง เมื่อกี้นี่แบบโห เฮ้ยสวยครับอ้าวไม่ดาวเลย
พี่ก็โหดเหมือนกันแหละ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตัวไกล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 หลังคอนเทนเนอร์ไกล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 แบบไกลไกลอ่ะไกลอ่ะไกลใช่ใช่ไกลไกลอ่ะ เฮ้ยสวยครับยิงไว้ยิงไว้ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยมีคนสไนดาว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  ลาดเพื่อนแล้วหนึ่งเฮ้ยเล็งหัวเล็งหัวสวยครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย แข็งแข็งไว้แข็งแข็งไว้แข็งใจไว้ ไหนอ่ะ
ทางระเบิดที่ผม
เฮ้ยเจอ
ระเบิด
เต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหน้าบอกเลยว่าเต็มเต็มหน้า
มันมาซ้ายตัวหนึ่งมันมาซ้ายตัวหนึ่งพี่
โอเคครับโอเคครับเฮ้ยข้างหน้าเลย อุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้โหยิงยังดุ
โอ้พี่
โอ้โหยังดุยังสุดยังดุยังสุด โอ้โห โอ้โห ตายไปจ้อง เฮ้ย เฮ้ยสายเข้า เออ เอ้ยอ้าว
โอ้ยเพ่ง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 เลยเพ่ง เออสุดยอดพี่
เออสวยครับสวยครับ เอาว่าอายุโอเค เอาว่าอายุโอเคอายุโอเคอายุโอเค อายุโอเคเฮ้ยข้างในอ่ะ มันเจาะไอวอลอยู่นะข้างใน เฮ้ยขวาก็มี ในบ้านก็มี เฮ้ยไปยิงเข้าไปยิงเล็บขบมัน
จริงครับพี่
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเสียงลูกซองดังสนั่นลั่นบ้าน
เอาดิ
เสียงลูกซองดังสนั่น เฮ้ย
จัดการเพ่ง
สวย
เอา
<laughs> เรียบร้อยอร่อยอร่อย อร่อยไล่อร่อยไล่ เจอุ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ยระเบิด ตีตีตูมมาไม้ได้แหละเฮ้ยโอ้
โอ้เกือบแตก
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
อะไร
เฮ้ย ยิงไว้ยิงโคไว้ยิงโคไว้เดี๋ยวเข้า
เอาหมวด
ไหน
ดาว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 
มันอยู่ตรงไหน
มีลูกซองมีลูกซองศพมีลูกซองศพ
จุดไหนก็ตามมา
ศพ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 มีลูกซองศพศพมีลูกซอง สวยครับสวยครับ เฮ้ย ไม่เนาะกำลังไปครับใจเย็นอุ้ย เฮ้ยอ้าวใครอยู่บนนั้นอ่ะ
หมวกของตัวเอง
จงเปิดเผยตัวตนออกมา
ตามแล้วครับ
ไหนหรอครับนี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังโหด
ก็จบแล้วนะครับผมกับการแบกคนลาวในคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแบกได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรส่วนมากจะมีแต่เขานะครับที่ยิง กดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆอย่างนี้ต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม